สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันเจ๊หนิงในช่องเกาเหลาใส่เส้น channel นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเศษๆเนาะ ก็ได้เวลา ตัก กระดูกขึ้นแล้วค่ะ ตักขึ้นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นเล้งค่ะ เล้งของหมูเนาะ ก็จะมีส่วนของเล้งแล้วก็หัวไชเท้านะคะ เก็บเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะมาตักเป็นส่วนของเนื้อเปื่อยขึ้นนะคะ ที่ ก็จะเป็นส่วนของเนื้อเปื่อยค่ะ เปื่อยแล้วจ้า พักให้คลายความร้อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า คลายความร้อนเสร็จแล้วก็อันนี้ได้ยัง มันจะยังเหนียวแต่ว่าเอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะหลงกัน บางชิ้นมันก็จะเหนียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องเอาลงไว้ก่อน มันก็จะคงประมาณว่าเป็น ส่วนที่ ต้มเปื่อยง่ายและเปื่อยช้าค่ะ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ได้ที่เราก็จะ ค่อยเอาลงไว้นะ เพราะว่าถ้าเอาลงไปตอนนี้มันก็จะ ชิ้นเนื้อมันก็จะ ปนกัน ก็จะไม่รู้ว่าชิ้นไหนที่ มันได้หรือไม่ได้ มันก็ทำเหมือนทำงานซ้ำอะค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่อยได้มาเยอะเท่าไหร่ ให้เขาคลายความร้อนสักหน่อยนึงแล้วก็ค่อยจะเอาลงแช่ในถังน้ำแข็งเนาะ แล้วเขาก็จะเซตตัวแล้วสามารถที่จะหั่นเป็นชิ้นบางๆใหญ่ๆได้ ส่วนฝนตอนนี้ หยุดแล้วค่ะ หยุด เมื่อกี้ค่ะ ตกลงมา2ยกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ อันนี้ คือลวกน้ำร้อนได้นะคะ คือเรา หมักหมู แล้วก็ลวกน้ำร้อน ลวกน้ำร้อนออกให้มัน ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่า ให้ มันจะนัวเกินเพราะมันเข้าในเนื้อหมูแล้ว ก็จะเอาลงอย่างนี้เลยค่ะ เพิ่มความอร่อยให้น้ำซุปด้วย แต่ก่อนก็จะไป ลวก จุดเตาแก๊สเล็กลวกเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันหมูมันกระด้าง ก็เลยเอามาลวกเอาน้ำร้อนมาลวกก่อนแล้วค่อยเอาลงหม้อน้ำซุปเนาะ รู้สึกว่าหมูมันจะ นุ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ สักพักหนึ่งก็จะได้เอาเขาขึ้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า น่าจะได้แล้วค่ะ หมูนุ่มๆ มาตักกันเลย ตอนนี้ที่ไอร้อนไม่ค่อยขึ้นคือ เราก็เบาแก๊สเนาะ เพื่อเป็นการเซฟแก๊สเรานี่แหละ สวยๆเลย นี่เลยค่ะหน้าตา ขึ้นมาหมดเรียบร้อยแล้วค่ะจากที่เอาลงไป ใส่ลงในหม้อน้ำซุปตะกี้นี้ น่าอร่อยไหมคะ หรือจะไปทำเป็นแบบว่า ทำกิน แกล้มกับเป็นผัก เป็นน้ำจิ้มก็ได้เนาะอร่อยเหมือนกัน ทำเป็นเมี่ยงผักเนาะ เมี่ยง ทำเป็นน้ำจิ้ม น่าจะอร่อยเหมือนกันไม่เคยทำกินเลยตัวเราเองเนี่ย ทำแต่เป็นหมูหมักขาย ถ้าจะ ทำกินเองก็น่าจะอร่อยเหมือนกันทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆเนาะ ถ้าเป็นวันหยุดก็น่าจะโอเคเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะว่าไหมคะ ก็มีอีก
ไปข้างใน
ธรรมดา
เส้นมาม่าครับ
ค่ะหมูหรือเนื้อคะ
เอา หมูครับน้ำใส
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณลูกค้าที่มา แวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแวะมาอุดหนุนนะคะ วันนี้ก็รู้สึกโอเคขึ้นค่ะ ยอดขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ <laughs> ขอบคุณที่ ให้ อะไรนะให้ความไว้วางใจในการกินก๋วยเตี๋ยวพูดเป็นสักเป็นเรื่อง <laughs> ค่ะ วันนี้ฝนมาหรือเปล่า มา 2-3 ยกแหละแต่เขามาช่วง สักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ มาแบบว่ากระปิดกระปลอยบ้างลมแรงบ้าง 2-3 ยกได้ แต่คือยังให้โอกาส ไม่มาตอนดึกเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ก็ต้องบอกว่าขอบคุณเขาแหละ ค่ะ ก็ หลายก้อนแล้ว ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป และ เพื่อนๆที่กดติดตามกันก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ